จากรูปนี้เป็นภาพเมื่อพิธีช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเรียกว่าสวยสดงดงาม
นะคะ
มีว่าครั้งไหน มีว่าชาติไหน ฉันขอให้เธอ ให้เธอรักฉัน ให้เธอคู่ฉัน ฉัน ขอให้เธอ
สวยงามมาก
สวยงามมากครับ
เชิญด้านบนเวทีค่ะทางเจ้าหน้าที่ อ่าจับกระโปรงเจ้าสาวนิดนึงนะคะค่อยๆก้าวนะคะ
ช้านะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวของเราอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นยังไงครับคุณฝนครับ
เราจะดูซิ ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
อ่าวันนี้จะสำเร็จแล้วก็เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีคนเหล่านี้ค่ะเรียนเชิญ
ครับครับเราเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายนะครับได้ขึ้นสู่เวทีนะครับ
บริหาร โรงงานกุนเชียงหนานยิ้วค่ะนะคะและคุณแม่นะคะคุณแม่นี่น่าจะอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะวันนี้บินกลับมานะคะของลูกชายค่ะนี่คือ
ครับ
หน้าตาของ ผู้ที่ให้กำเนิด
นี่นะครับนะครับคุณฝนครับ
ค่ะเอาละค่ะหลังจากที่เราได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะลำดับต่อไปค่ะและเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีวีรวิทย์บัวประเสริฐยิ่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรีคล้องมาลัยให้กับเจ้าบ่าวของเราคุณบีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ คุณแม่เนี่ยสดใสทุกวันเลยนะคะ งานลากงานหลวงนะคะต้องคุณแม่ภรณีเท่านั้น นะคะก็เราจะเห็นในหน้าสังคมบ่อยๆนะคะคุณแม่กับท่านผู้การก็จะร่วมทำประโยชน์ให้กับชาวสิงห์บุรีด้วยกันนะคะ คุณแม่คล้องให้เจ้าสาวนะคะแล้วก็
ครับคุณแม่คล้องให้กับเจ้าสาวนะครับ
อ่า
ท่านผู้การนะครับก็จะคล้องให้กับเจ้าบ่าวครับ
ค่ะ พวงมาลัยไม่อยากจะแยก วันนี้ได้รับเกียรติจากหลายท่าน เลยนะคะมีพี่ๆจากโรงพยาบาลอินบุรีก็มาด้วยนะคะท่านปลัดเลยนะคะ
ครับขอเชิญท่านผู้การเลยครับ
ค่ะ อ่าท่านผู้การหันข้างให้ช่างภาพเก็บภาพด้วยนะคะ นี่ ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพประทับใจที่มีแขกผู้หลักผู้ใหญ่ ให้กับบ่าวสาวด้านบนเวทีขอเรียนเชิญท่านรองสำริดค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านรองครับ
ซึ่งบ่าวสาวค่ะ
แม่ธรณีธนาคมานุสรณ์นะฮะคุณแม่ท่านรัฐมนตรี ท่านชัยวุฒินะฮะวันนี้ท่านไม่ได้มาครับ ท่านสมชายลีละน้อยครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีครับ ท่านพลตำรวจตรีวิรวิทย์ บัวประเสริฐยิ่งท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรี ท่านพิชา หลกพรเมธีฮะท่านปลัดจังหวัดสิงห์บุรีครับ ท่านสจเสวกวิงวอนนะ ท่าน นายกอบตบ้านแป้ง นายกอบตต้นโพ ขอขออภัยไม่ได้เขียนชื่อมา ท่านกิติชูเนตร กับท่าน ช่อเพชรชูเนตรฮะ ท่านเทียนชัย ตีรัศมีโชติ นะครับ ก็เป็นผู้บริหารของโรงแรมชัยแสงนะฮะ ท่านวัชรินทร์เรืองฤทธิ์กุล ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสิงห์บุรี ท่านสสวิโรจน์สจวิโรจน์ ท่านนายกสมควรชัยบุรินทร์ นายกสมาคมสื่อมวลชน จังหวัดสิงห์บุรีท่านสุภาวดี พิบูลท่านนายก สมาคมผู้สื่อข่าว ของสิงห์บุรี และท่านอื่นๆที่เป็นแขกผู้เกียรติผมขออนุญาตขออภัยไม่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็นะฮะ ยังไม่ได้จดให้ กระทันหันนะเพราะวันนี้ท่านผู้ว่าจริงๆท่านรัฐมนตรีจะมาก็ท่านติดภารกิจครับ ท่านผู้ว่าก็ติดภารกิจเหมือนกันท่านสมยศ สุพจน์ยศสิงห์คำ นะครับก็ได้รับเกียรติจากทาง พ่อแม่ท่านเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้ผมเป็นประธานแทนก็กระทันหันนิดหน่อยนะฮะ ก็วันนี้เป็นงานมงคลสมรสของ น้องนินะฮะน้องสาวบุภาตุลยสิงห์และก็น้องบี คุณนเรศม่วงเขียวนะครับ ก็ยินดีกับ คู่บ่าวสาวแล้วก็ คุณพ่อ พัฒดลนะฮะบุญยสิงห์และคุณแม่องุ่นบุญยสิงห์ นะครับแล้วก็คุณยายนะ คุณทรงทรงยากิมะนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันมงคล อย่างยิ่งของ ทั้งสองครอบครัวนะครับ ผมทราบว่ามาจากลพบุรี เป็นทาง ทางเจ้าบ่าว ลพบุรี สิงห์บุรีด้วยกัน ข้อมูลผิดนะครับ ก็ ต้องขอแสดงความยินดีก่อนนะครับเพราะว่า จริงๆผมผมตั้งใจว่าอยู่คนละจังหวัด <laughs> รักกันสุดขอบฟ้าเขาเขียวอันนี้เป็นคนสิงห์บุรีด้วยกันแล้ว ตรงนี้เลยต้อง บุพเพสันนิวาสนะครับที่ได้มาพบเจอกัน ไม่แน่ใจว่าเรียนหนังสือด้วยกันหรือเปล่า ไม่ได้เรียนนะ มาเจอกัน อาจจะโดยธุรกิจอาจจะโดย เรื่องของการทำงานนะครับก็เป็นบุพเพสันนิวาสได้มารักกัน ได้มาเป็นคู่บ่าวสาวนะครับก็จะเป็น ครอบครัวใหม่นะครับซึ่งจะมี สองครอบครัวมารวมกันนะครับครอบครัวของ ทางเจ้าบ่าว นะครับกับครอบครัวของ เจ้าสาวน้องนินะฮะ ดูคุณแม่มดเนี่ยผมก็เป็นกาชาดด้วยนะผมลืมลืมแนะนำทางกาชาดแต่ผมมากันเยอะเลยวันนี้นะครับมาได้ชุดสีแดงสดใสทุกท่านเลยนะครับ ก็ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ
ก็นับถือแม่เหมือนแม่ชีเหมือนแม่คนหนึ่งค่ะก็คือมดกับเมียเกิดปีเดียวกับท่านรัฐมนตรีด้วยค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณท่านรองทั้งสองท่านและคุณนายนะคะขอบคุณท่านผู้การนะคะท่านปลัดนะคะ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มดไม่ได้กล่าวนามแล้วก็ขออภัยแล้วที่นี้ค่ะถ้ามดก็ดีใจมากค่ะมดมีลูกสาวคนเดียวค่ะไม่เคยจัดงานแล้วก็ มดก็ตื่นเต้นมากค่ะกลัวแบบว่าทำอะไรแล้วผิดพลาดไปเนาะถ้าอะไรที่มดทำแบบขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
เป็นความปลื้มปิตินะครับของ คุณแม่มดนะครับ
เสียงเชียร์เยอะมากเลยแสดงความรู้สึกด้วยค่ะวันนี้ลูกชายได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
เราครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณแม่น่ารักจังเลย ค่ะ พูดน้อยแต่ความรักเต็มเปี่ยม
ครับ
ค่ะเอาละค่ะพิธีกรอยากรู้นะคะ เจ้าบ่าวจีบเจ้าสาวยังไง ต้องจำได้ใครจีบใครเนี่ยเจ้าบ่าวเนาะไม่ใช่หนูใช่ไหมลูกเจ้าสาวตอบเขาอ่าเขาจีบเรายังไงคะ
อันนี้อันนี้เจ้าสาวตอบใช่ไหมฮะ เชิญเลยครับ
อ๋อเจ้าสาวเป็นคนทักไลน์ไปก่อนค่ะ
นี่
อุ้ย
ทักไลน์ว่า
อุ้ย
ทักไลน์ว่า
ทักไลน์แบบสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ปกติ
ปกติเหมือนว่า
ค่ะ
ครับ
เป็นคนรู้จักกันธรรมดาแล้วแล้วความสัมพันธ์มาเริ่มชอบกันได้ยังไงอะคะ
เขินอ่ะเขิน
ให้เจ้าบ่าวตอบ
ครับ
ความสัมพันธ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงคะ
ครับ
อ่ะเอาไมค์ให้เจ้าบ่าวหน่อย
เชิญเลยครับคุณบีครับ
ก็คุยกันไปเรื่อยๆครับเรียนรู้นิสัยรู้จักนิสัยใจคอกันแล้วเกิดความผูกพันกันขึ้นถึงคุยตกลงเป็นแฟนกันครับ
ค่ะ อ่าก็คือ
ครับ คือ
ศึกษากันก่อน
ศึกษากันนะครับแล้วก็จูนกันติดนะครับเข้ากันได้ดีอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ
อืม จูนกันติด แล้วหน้าก็เหมือนกันด้วยนี่งงมาก
ถามเจ้าสาวนิดนึงเจ้าบ่าวเป็นนิติกรใช่ไหมนิติกรนี่ก็เกี่ยวกับกฎหมายเขามีความเข้มงวดอะไรไหมครับ
ในการใช้ชีวิตอะไร
อ่า
เข้มงวดค่ะ
มันเป็นระเบียบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
แต่ว่าเป็นแบบนิสัยของเขาเอง
อ๋อ
อืม
ครับ
อืมโอเค
ครับ
อ่ะอยากรู้อะไรอีกไหมเราอะ
อยากรู้ว่า
ว่า
เจ้าสาวน้องนี้เนี่ยประทับใจอะไรในตัวของเจ้าบ่าวครับคุณบีครับ
อ่า อ่า เราถึงรู้สึกว่าโอเคเราเราจะเป็นแฟนกัน
เรา ถึงรู้สึกว่าตกลงปลงใจว่าจะ
ประทับใจอะไรในตัวตัวของพี่บี
ครับ ครับ
ค่ะพี่บีเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ไม่เคยนอกลู่นอกทาง
นี่เป็นสิ่งที่ผู้หญิงหลายคนต้องการเลยนะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คือเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
อ่า
ไม่นอกลู่นอกทาง
ค่ะ
โอ้โห นะครับสุดยอดจริงๆนะฮะเจ้าบ่าวของเราครับ
อ่ะส่วนส่วนเจ้าบ่าวล่ะคะประทับใจอะไรในน้องนิคะถึงเราเลือกว่าคนนี้แหละที่จะเป็นครอบครัวใหม่ของเรา
อืมน้องนี้เป็นคนขยันครับรักครอบครัว
อืม
แล้วก็มีความจริงใจ
อืม
ครับขยันทำแต่งานดูแลครอบครัวครับ
อืมนี่คือสิ่งที่เราถูกใจเราได้เลยนะคะเอาละค่ะมาถึงตรงนี้แล้วสิ่งที่ สักขีพยานทุกคนได้ร่วมกันมาฉลองมงคลสมรสวันนี้อยากจะให้เจ้าบ่าวได้ให้คำมั่นสัญญากับเจ้าสาวนิดนึง
เรียกว่าอาจจะเป็นพูดความในใจ
ค่ะ
คำมั่นสัญญากับเจ้าสาวครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับบีครับ
ก็ สัญญาว่าจะดูแลน้องนี้ อย่างนี้ไปจนวันตายครับจะไม่ออก
อื
นอกลู่นอกทางแล้วก็จะเป็นคนดีของครอบครัวเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีครับ
ม อืม
ครับ
ครับ แล้ว แล้วนี้นะฮะ
ค่ะ นี่นะคะหลังจากได้ฟังคำนี้แล้วหนูมีอะไรอยากจะบอกเจ้าบ่าวของเราไหม นี่เขินใหญ่เลยลูก
ค่ะหนูก็จะรักพี่บีคนเดียวค่ะแล้วก็ จะดูแลครอบครัวไปตลอดเลยค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวของเราด้วยครับ โอ้โห
ค่ะ
วันนี้นอกจากจะหวานแล้วนะครับยังเป็นความประทับใจที่ทั้งสองคนเนี่ยนะครับได้ให้พิธีมงคลเนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ ความชื่นมื่น ความอุดมสมบูรณ์นะครับและเต็มไปด้วยความสุขนะครับเราจะสังเกตง่ายๆว่าเวลาที่มีวันเกิดวันคล้ายวันเกิดก็จะมีเค้กวันปีใหม่ในธรรมเนียมของฝรั่งเขาเนี่ยก็จะมีเค้กนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงในงานแต่งงานก็จะมีเค้กเป็นสัญลักษณ์ของความสุขความชื่นมื่นนะครับ
จะเห็นได้ ว่าการจุดเทียนมงคลนะคะเข้าอกเข้าใจที่พร้อมจะส่องสว่างให้ชีวิตคู่ทั้งสองคนได้ ดำเนินไปในครรลองอันเป็นสิริมงคลนี่คือความหมายของการจุดเทียนมงคลค่ะ
ครับต่อไปก็จะเป็นการบ่อยนะครับที่พนักงานไพบูลย์ไก่ย่างนะครับ
เค้กมงคลนะคะเฉลิมฉลอง
ครับ ครับ
วันเกิดก็มีเค้กปีใหม่ก็มีเค้ก
อ่า ครับ
มงคลสมรสก็มีเค้กค่ะนี่คือสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองนะคะเรียบร้อยแล้วเก็บภาพประทับใจแล้วก็จะนำเค้กนี้ไปมอบให้กับประธานในพิธีพร้อมทั้งพ่อแม่ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวต่อไปค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับรวมไปถึง
ค่ะนะคะก็ลำดับต่อไปจะนำ เค้กมงคลไปมอบนะคะ ให้กับประธานในพิธีนะคะ
ครับท่านรองสำริดนะครับ และหลังจากนั้นนะครับคู่บ่าวสาวก็จะนำเค้กให้กับ ไปมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายนะครับ
ค่ะมอบให้ท่านรองสำริดนะคะกับ
และ
ท่านจิรพรกองเงินค่ะรับพร้อมกันได้เลยจากนั้นนะคะจึงจะมอบให้กับคุณแม่ภรณีและท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรีอีก
ครับ
ท่านรองและท่านรองนายกเหล่ากาชาดมาด้วยกันก็ได้อวยพรให้กับบ่าวสาวเลย ทั้งสองท่านนี้รักกันมากนะคะ
ครับ โอ้ ครับ
รักกันมากแล้วก็มีความ
เรียก
สมัครสมานมีความกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันไปไหนมาไหนด้วยกัน
ครับ นี่จริงๆนะครับเป็นคำโบราณจริงๆนะครับและถือว่าเป็นมงคลกับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เป็นมงคลมากๆสำหรับบ่าวสาววันนี้นะคะได้ท่านรอง
คู่บ่าวสาวนะครับ ความรักนะครับและความเป็นมงคล
องุ่นและคุณพ่อพัชรดลเตรียมตัวเลยนะคะเดี๋ยวรับเค้กจากบ่าวสาวค่ะ แล้วก็ต่อด้วย ต่อด้วยคุณแม่สมทรงนะคะคุณยายมาไหมคะวันนี้อยากให้คุณยายมาร่วมในพิธีด้วยจังเลย พ่อเจค่ะกับคุณแม่
ครับ คุณฝนครับเชื่อเหลือเกินว่าทั้งสองครอบครัวเนี่ยต้องเตรียมงานกันมานานแล้วก็ต้องเหน็ดเหนื่อยหลังจากที่เมื่อเช้าเนี่ยก็ต้องมีภารกิจเกี่ยวกับงานพิธีสงฆ์พิธีทางประเพณีต่างๆเนี่ยนะครับแต่วันนี้เนี่ยแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานรวมถึงบรรยากาศภายในงานเชื่อเหลือเกินว่าทำให้
เป็นภาพที่น่ารักนะคะให้ช่างภาพได้เก็บภาพประทับใจใช้เวลาหน่อยแต่ภาพเหล่านี้ จะเก็บไว้ได้ตราบชั่วกาลนานเลยค่ะ นะคะนี่คือวันสำคัญของเขา
ครับ
ต่อไปค่ะขอเชิญคุณแม่สมทรงค่ะ ถ้าจะให้พูดวันนี้เครื่องเพชรทั้งงานนะคะ
ครับ
ค่ะและนั่นคือ ขั้นสุดท้ายนะคะที่เราจะมอบเค้กนะคะ ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ โดยลำดับต่อไป เราจะทำอะไรต่อคะ
ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นพิธี โยนช่อดอกไม้ของเจ้าสาวนะครับ และ เพื่อนเจ้าสาว ที่โสดหรือไม่โสดก็ได้ขอเชิญ ด้านหน้าเวทีเลยนะครับเจ้าสาวรอ
เตรียมตัวเลย
เตรียมความพร้อมเลยนะครับ
ค่ะพี่เจี๊ยบแต่พี่เจี๊ยบแต่งรอบสองได้กับคนเดิมค่ะกับคนเดิมแต่งได้รอบสองพี่ต้อมรอขออยู่นะคะ
<laughs> อุ้ย
เชิญค่ะค่ะ อ่า เจ๊จิ๊บบิวตี้ อยากจะ
ข้างล่างพร้อมกันหรือยังครับพร้อมหรือยังครับ
อยาก ใจเย็นๆนะกำลังทยอยมา
โอ้โหด้านหน้าบอกพร้อม
ยังกำลังทยอยมาใจเย็นๆ
ใจเย็นๆนะเจ้าสาวครับพร้อมไหมครับช่างภาพครับ
อ่าสำคัญเลยจะกระโดดรับดอกไม้ยังไงระวังแม่แม่ของหนู เดี๋ยวให้คุณ
โอเคครับพร้อมไหมครับ
ให้คุณพัฒจัดการเลยค่ะ
พร้อมแล้วนะครับข้างล่างพร้อมแล้วผู้บ่าวสาวของเราพร้อมแล้วผมจะนับหนึ่งถึงสามนะครับแล้วก็ เจ้าสาวเสี่ยงทายช่อดอกไม้ได้เลยนะครับ ผมจะนับกันนะครับ หนึ่ง สอง สามเย้
เอาเอา เอาเอา
เอาใครได้ครับ
เอาเอาหนูขอหนูยกมือไหว้กราบสามทีอ๋อขอดอกไม้
โอ้โห มีขอบี
แม่หนูขอเธอ
ครับมีขอกลางอากาศด้วยนะฮะ
ขอกลางอากาศและกราบสามครั้งที่แนบอกนะคะ